อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะการแข่งขันตอนนี้ก็ดุเดือดพอสมควรเหมือนกันนะคะแล้วก็ตลาดออนไลน์เนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นตลาดใหม่คือเอเจนซี่ต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะทำธุรกิจออนไลน์ขึ้นมาหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
digital media ขึ้นมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายทุกที่ทุกเวลานะคะโดยเฉพาะเมื่อตลาดสมาร์ทโฟนมีการเติบโตมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้บรรดาธุรกิจต่างๆก็ต้องวางแผนในการทำการตลาดเผื่อช่องทางเหล่านี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะความสะดวกสบายตรงนี้กับการปรับเปลี่ยนของยุคและสมัยนะคะจะเป็นยังไงในมุมมองคุณสรินพร จิวานันท์ผู้อำนวยการบริหารบริษัท EnviroCell ประเทศไทยจำกัดไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
พี่รินคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเราพูดถึงคำว่าออนไลน์หรือว่าดิจิทัลนะคะเราได้ยินว่ามันเป็นกระแสมามากมายเลยทีเดียวในประเทศไทยนะคะแต่ว่าวิธีการเลือกใช้หรือว่าจริงๆความรู้จักเนี่ยหลายคนก็ตีความหมายในเรื่องที่แตกต่างกันไปนะคะในมุมมองของพี่รินแล้วเนี่ยมองว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็จากตัวเลข report ต่างๆนะคะในหลาย ๆ ประเทศนะคะก็จะเห็นว่าการช็อปออนไลน์นี่มันโตขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โตถึง 45% นะคะแล้วเมืองไทยเองเนี่ยก็โตขึ้นเยอะเหมือนกัน
อืม
เรียกได้ว่าเป็นอันดับ 3 ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะในการช็อปออนไลน์ที่โตขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าให้เรา predict กันมองกันข้างหน้าเราคิดว่าการช็อปออนไลน์เนี่ยมันก็คงจะเป็นเทรนด์ที่โตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมี เรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคที่มันเปลี่ยนไป
ค่ะ
เขาบอกว่าในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในวงการธุรกิจการค้าขายเนี่ยนะคะหรือเราเรียกว่า
ค่ะ
retail เนี่ยจะเร็วมากกว่าใน 100 ปีที่ผ่านมา
จะเร็วกว่าเนี่ยนะคะ
เร็วมากคือแบบว่าพลิบตาเดียวใน 5 ปีเนี่ยเปลี่ยนมากกว่าใน 100 ปีที่เราผ่านมาเพราะเมื่อก่อนเนี่ยวิวัฒนาการอาจจะค่อยเป็นค่อยไปแต่ทุกวันนี้มันจะค่อนข้างที่เร็วมากเพราะว่าผู้บริโภคทุกวันนี้เร็ว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เร็วมากๆในการเปลี่ยนแปลง
ที่บอกเปลี่ยนแปลงนี่คือจะเปลี่ยนแปลงไปในแง่ไหนคะ
ค่ะคือมันเราจะเปลี่ยนไปในเชิงที่เป็น digital life มากขึ้น
อืม
นะคะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันถูก drive โดยอะไรมันถูกผลักดันโดยหนึ่ง เทคโนโลยีแน่นอนอยู่แล้วนะคะทุกวันนี้เนี่ยเรา
ค่ะ ค่ะ
access อินเทอร์เน็ตได้ที่ไหนก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็คือเครื่องมือที่เราจะเข้าทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็คือเอาไปกับเราได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยคนก็เริ่มที่จะมีพฤติกรรมที่
ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ค่ะ
ติดกับเรื่องเหล่านี้
คืออยู่กับเรามากกว่าแฟนนะคะ
อยู่กับเรามากกว่าแฟนใช่ไหมคือเป็นไหมคะว่าเราออกไปตามท้องถนนเราจะเห็นทุกคนเนี่ยเล่นมือถือตลอดเวลาหรือบางทีแค่เราไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ นั่งกันเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มต่างคนไม่คุยกันพ่อแม่ไม่คุยกันลูกไม่คุยกัน
ไม่คุยกันใช่ไหมคะ <laughs> นั่ง กดกัน
นั่งกดกันหรือว่าคือมีช่วงเบรกแป๊บนึงก็ต้องขอกดขอดูละนะคะคือเราเสพติดเครื่องมือเหล่านี้มากๆนะคะเพราะนั้นเราก็เลยเริ่มจะคุ้นเคยกับชีวิตแบบดิจิทัล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือว่าเราก็เริ่มที่จะเข้าเราเบื่อเราไม่รู้ทำอะไรไม่มีเพื่อนคุยแล้วก็เอามาดู
อืม
Facebook
ค่ะ
คนเขาพูดเรื่องอะไรกันเพราะฉะนั้นเราเห็นทุกวันนี้การเกาะกระแสการตามกระแสเป็นอย่างเร็วมาก
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็คือเอ๊ะคนนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรไหนเข้าไปดูซะหน่อยซิ
อืม
หรือว่าเอ๊ะเสื้อผ้าตัวนี้ดีไหมหรือเข้าไปช็อปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการช็อปทางออนไลน์เนี่ยก็โตขึ้นมันจะมี
ค่ะ
PayPal เนี่ยที่เขา รับจ่ายเงินทางออนไลน์เนี่ยนะคะก็คือจะสูงคือเขาบอกเขาโตประมาณ
ค่ะ
20% ทุกปี
โอ้ PayPal เนี่ยนะคะอืม
ใช่ค่ะคือไม่มีการ drop เลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็คือผู้บริโภคทุกวันนี้ในเรื่องของความมั่นใจในเรื่องของการจ่ายตังค์ในเรื่องของความเชื่อใจเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนเราอาจจะเอ้ยไม่กล้าจะจ่ายตังค์ทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะแต่ทุกวันนี้เขาคือ
อือฮึ ค่ะ อ่าใช่ คือความปลอดภัย security เนี่ยดีขึ้นใช่ไหมคะ
เราแชร์ ดีขึ้นแล้วเราแชร์ information จนเราชินใช่ไหมคะคือทุกวันนี้ข้อมูลเราถูกเปิดเผยจนเราชินจนเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อของทางออนไลน์เนี่ยก็ปัจจัยหนึ่งก็มาจากส่วนนี้ด้วยนะคะแล้วอีกส่วนนึงก็คือมันชีวิตเนี่ยคือผู้บริโภคทุกวันนี้คือเสพติดความเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะนั้นการช็อปออนไลน์เนี่ยมันตอบโจทย์ตรงนี้เพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าไปดูเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรก็ได้อย่าง
อืม
banking นะคะเราจะเห็นได้เลยว่า
ค่ะ
banking เองก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าเวลาไหนก็ได้เช่นเดียวกับช้อปปิ้งเราไม่ต้องรอห้างเปิดห้างปิดเราจะเข้าไปช็อปเวลาไหนก็ได้
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
เข้าห้องน้ำเรายังเอาติด
ยังทำได้
ยังติดตัวเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ
อาจจะช็อปมากที่สุดตอนนั้นก็ได้นะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันสะดวกนะคะและที่สำคัญ
ค่ะ
มัน specific สมมุติว่าถ้าเราไปที่ห้างเราก็อาจจะมี
อืม
เสื้อนี้แต่มันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราต้องการแต่ในออนไลน์เราสามารถบอกว่าเสื้อคอปกตั้งสีแดง
อือฮึ
made in Italy
อือฮึ
มันก็หาขึ้นมาให้เราเลยคือมันสามารถที่จะแบบ
ค่ะ
specific needs อย่างที่เราต้องการได้ที่ห้างทั่วไปไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ใช่ไหมคะและที่สำคัญแล้วเนี่ยมันมีอิสระในการเลือก
ค่ะ ค่ะ
คือเราจะเลือกที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงก็ไม่มีใครมากดดันนะคะแล้วเราจะ
ใช่
match นู่น match นี่ของเราเนี่ยก็ทำได้ตามใจชอบคือมันมีอิสระเราเหมือนกับเราได้
ค่ะ
control แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไปที่ร้านร้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี limit item ให้มีของให้เราเลือกอยู่เท่าหนึ่ง
ค่อนข้างจำกัดค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราชอบออนไลน์เนี่ยเราเข้าไปในหนึ่งร้านเรามันมีสารพัดแบรนด์ให้เราเลือกเลยถ้าเราจะดูรองเท้าเราจะเข้าไปดู
ค่ะ
Nike ก็ได้ Adidas ก็ได้ดูยี่ห้อ
อ่า
Reebok ก็ได้หรือยี่ห้อใหม่ๆอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอะไรให้เลือกเยอะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่สำคัญเลยคือทุกวันนี้ผู้บริโภคเนี่ยเสพติดดีลคือ
อ่าฮะ ค่ะ
คูปองส่วนลด
อืมใช่
อะไรต่างๆก็คือแน่นอนว่าเวลาที่เราซื้อของทางอินเทอร์เน็ตทำไมได้ถูกเพราะเขาไม่ต้องเสียเงินค่าเช่าพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเขาต้องเสียค่าเช่าพื้นที่เขาก็ขายแพงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราหาของในอินเทอร์เน็ตเราจะรู้สึกว่ามันถูกกว่าและที่สำคัญมันมีเว็บไซต์ที่ให้
ค่ะ
compare price
อืม
สมมุติว่าอ่ะเราอยากจะซื้อเครื่องสำอาง1ชิ้น 500 บาทนะคะมันก็จะมีเว็บสามารถ
ค่ะ
compare ให้ด้วย
อ่า
ซื้อเซ็นทรัล450แต่ถ้าซื้อที่พารากอน480 เทสโก้บิ๊กซีซื้อเท่าไหร่คือมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยซื้อที่ไหนถูกที่สุดมัน
อืม ค่ะ
compare ขึ้นมาให้นะคะแล้วมันฉลาดมากกว่านั้นอีกคือ มันไม่ได้ compare ให้ถ้าสมมติว่าตอนนี้มัน 450 บาท แต่มีความรู้สึกว่าอยากจะซื้อแค่ 400 เราก็คือสามารถใส่ลงไปได้ว่าดิวเนี่ยเรารับได้ที่ 400 เพราะฉะนั้นถ้าราคานี้มันลงมาที่
อืม
400 เมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะอีเมลไปบอกเราทันที ไป alert เราทันทีเลยว่า
วันเหลือ400แล้วนะ
400 แล้วจะซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งความสะดวกความที่มันเรา
ค่ะ ค่ะ
control ตัวเองได้ แล้วก็คือความที่มัน specific นี้จะหาของอย่างที่เราต้องการได้เนี่ย
ค่ะ
มันทำให้ช็อปออนไลน์เนี่ยมันโตขึ้นมากมายนะคะ
ค่ะ
แล้วมันเป็น pull strategy ด้วยก็คือว่า คือเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องเอาตัวเองออกไปข้างนอกหรือว่าออกไปช็อป
ค่ะ
เรานั่งอยู่ออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวมันก็มีแป๊บหนึ่งมันก็จะมีเด้งขึ้นมาสมมติเราซื้อหนังสือ Why We Buy นะ
อือฮึ
CEO เราเขียนพาโคเราก็บอกเราสั่งซื้อ Why We Buy มันก็จะมีตัวเด้งขึ้นมาว่าเออคนอื่นเขาก็ซื้อหนังสือเรื่องCall
อืม
of the Mall ด้วยนะจะซื้อด้วยกันไหมอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำเออเราก็น่าสนใจคือเราเลือกเองเราไม่ถูก
ค่ะ อ๋อ
sales push หรือว่าอะไรเราก็เออน่าสนใจลองเข้าไปดูซิเออน่าสนซื้อด้วยกันอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างนี้หมายความว่าต่อไปเนี่ยห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเราจะไม่เห็นกันเลยหรือเปล่าคะถ้าเกิดในอนาคตอันไกลๆหน่อย
จริงๆก็คงไม่ถึงขั้นไม่เห็นแต่ว่า คือเราจะเห็นเฉพาะคนที่ปรับตัวได้
อืม
นะคะ เพราะว่าถ้าเรามองกันจริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่จะไปห้างสรรพสินค้าตอนนี้เขาไปกินไป entertain ไป hang out ไปอะไรอย่างนี้มากกว่าไปดูหนังใช่แบบอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ
ไปดูหนังไปอะไรต่อมีอะไร ค่ะ
ก็คือถ้าเราเข้าไป ห้างสรรพสินค้าที่หนึ่งเนี่ย ห้างสรรพสินค้าที่จะ successful เนี่ยก็คือจะมีพลาซ่า
ค่ะ
แล้วก็จะมี department store เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วว่าคนที่เดินเข้าไปใน
อือฮึ
department store เนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบ Gen X baby boomer นิดนึงนะคะ แต่พวกตามที่อยู่
ค่ะ
พวกพลาซ่าเนี่ยไปกินดื่มเที่ยว
ค่ะ
จะเป็นพวกวัยรุ่นนิดนึงเป็น Gen Y เป็นแบบอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็สามารถซื้อของข้างนอกเดินพลาซ่าเนี่ยจบละอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เดินเข้าไปใน
อือฮึ ค่ะ
department store อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอย่างนี้เราต้องปรับยังไงคะสำหรับผู้ประกอบการไทย
เออจริงๆเนี่ยก็คงจะต้อง อย่างที่บอกนะคะว่ามันมีผู้ประกอบการที่เมืองนอกเนี่ยเขาเริ่มปรับตัวคือสร้าง
ค่ะ
เขาเรียกว่าความต่อเนื่องนะคะ คือเปิด option ให้เขาสามารถช็อปออนไลน์ได้
ค่ะ
นะคะ คือต้องสะดวกรวดเร็ว แล้วก็คือไม่สร้างความหงุดหงิดเมื่อที่เขามาที่ร้านนะคะ ก็คือสร้างความสนุกอย่างเทสโก้เองเนี่ยเขามองตัวเองในอีก 10-20 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า
ค่ะ
smart trolley ก็คือว่ามาช็อปนี่เป็นเรื่องสนุกมากเลยพอมาถึงปุ๊บตัว trolley มันก็จะบอกเราว่าของที่เราอยากได้เนี่ย เดินไปทางซ้าย เดินไปทางขวานะคะ
อ๋อ
แล้วถ้าสมมติว่าอ่ะวันนี้คุณจะทำกับข้าวอะไร
ค่ะ
มันก็จะมีเมนูเราบอกอ่ะเราจะกินสปาเกตตี้เราก็กดสปาเกตตี้
อ๋อค่ะ
นะคะแล้วก็จะขึ้นมาถามอีกนะคะ เราเล่นกับมันตลอดเวลาว่าอ่ะกินสปาเกตตี้ละ งั้นอยากได้สูตรไหม เราก็บอกเราอยากได้ พอบอกอยากได้สูตรปุ๊บมันก็จะบอกเราเลย เราต้องซื้อกระเทียม เราต้องซื้อหัวหอม เราต้องซื้อพริก
อ๋อ
ซื้อแบบอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็อยู่ตรงไหนนะคะแล้วคือจากนั้นปุ๊บเนี่ยตัว
ค่ะ
trolley เองเนี่ยมันสแกนได้เลย คือสินค้าที่เราวางปุ๊บมันสแกนบาร์โค้ดสแกนสแกนสแกนเสร็จเราก็เดินออกไปไม่คือแล้วมันก็ไปตัดเงินในบัญชีของเราเอง
ค่ะ โอ้โหสะดวกมากเลยนะคะ
สะดวกรวดเร็วมากคือ
ไม่ต้องมาเหมือนปัจจุบันนี้ที่กว่าจะซื้อของสมมุติจะทำสปาเกตตี้เอ๊ะเราลืมอะไรหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่
บางทีไปจอดต่อคิวแล้วก็ต้องวิ่งกลับมาเอาอาจจะลืมชีสลืมเส้นลืมอะไรแล้วก็ต้องไปต่อคิวอีกว่าเมื่อไหร่จะได้จ่ายตังค์
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะคะจริงๆอันนี้โลกที่เปลี่ยนไปกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการเนี่ยปรับตัวก็อาจจะสามารถที่จะเป็นโอกาสทางธุรกิจได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่เพราะว่าแล้วอีกอย่างอีกหน่อยเนี่ยคนเขาก็เริ่มไม่ใช้จ่ายตังเงินสดๆละ
เงินสด
นะคะเพราะวันนี้เราก็ใช้เครดิตเยอะแล้วนะแต่มันจะ turn ตัวเองไปเป็นการจ่ายตังผ่านมือถือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือแม้กระทั่งบัตรเครดิตเราก็คงไม่พกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือสามารถแอปพลิเคชันที่กดจ่ายตังทางมือถือเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการทุกวันนี้น่าจะมี option ในการที่จะทำให้ช่องทางให้เขาสามารถที่จะช็อปออนไลน์ได้ด้วยช็อปผ่านมือถือแบบผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ
ค่ะ
หรือถ้าเขามาที่ physical space เองเนี่ยก็สามารถทำให้เขารู้สึกว่าเออมันสนุกที่จะช็อปมันรวดเร็วมันสะดวกแล้วก็มันดิจิตอลมัน interactive อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะเป็นการดึงดูดให้เขามา
ค่ะก็เหมือนกับต้องสร้าง
ค่ะ
activity ให้คนเนี่ยเหมือนกับสามารถที่จะมาได้รับความสะดวกสบายกับเราด้วยนะคะทีนี้วิธีใหม่ๆตรงนี้ค่ะพี่รินคะถ้าเกิดเรามามองกันแล้วเนี่ยบ้านเรานะเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ยยังตามหลังเขาอยู่อีกเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ ยังตามหลังดูอีกเยอะค่ะ เพราะอย่างร้านอย่างแค่ร้านเสื้อผ้าในเมืองนอกนะคะเขาก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่ามีเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องเข้าห้องลองละ
อ่า ค่ะ
นะคะ คือเขาก็จะสแกนหุ่นของเรา
อืม
คือตอนนี้เราเข้าไปในเทสโก้เราจะเห็นของ F&F เนี่ยเริ่มจะมีหน้าจอหนึ่งอัน
ค่ะ
แล้วก็คือถ่ายรูปตัวเอง แล้วก็เอาเสื้อมาลงก็ได้ แต่มันจะไม่ฟิต
อืมใช่ค่ะ
ร่างกายเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสแกนร่างกายเลย เพราะนั้นใส่เสื้อปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเห็นเลยว่ามันฟิตกับเรามากเราเห็นแล้วเปลี่ยนกี่ตัวก็ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลองจริงๆนะคะ
อืม ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยมันก็จะมีเสื้อผ้าให้เราเลือกเราก็คือจะ match top match กางเกง match เสื้อได้ตลอดกี่ชุดก็ได้
ค่ะ
แล้วสมมุติว่าเราเคยซื้อเสื้อตัวนี้ไปใช่ป่ะคะแล้วปรากฏว่าเอ้ยวันนี้มาซื้อกางเกง แต่เสื้ออยู่ที่บ้านแล้ว
เออ
เราก็สามารถเข้าไปในร้านเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็น interactive เนี่ยให้เราเลือกเสื้อที่เราเคยซื้อมานะแล้วเราก็เลือกกางเกงตัวไหนก็ได้
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ดูว่าไอ้กางเกงที่เราจะซื้อเนี่ย
อืม
match กับเสื้อที่เราเคยซื้อไปหรือเปล่า
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันสร้าง experience ที่ มันเป็น value add ให้กับผู้บริโภคอะค่ะ
ค่ะก็ต้องตามให้ทันนะคะทั้งผู้บริโภคเองแล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการหรือว่าผู้ผลิตสินค้าเองนะคะทีนี้สุดท้ายนี้พี่อยากจะฝากคำแนะนำอะไรไว้ตรงนี้บ้างไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการติดตามพฤติกรรมผู้บริโภคการปรับเปลี่ยนให้ไปตามทันเทคโนโลยีต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เราต้องยอมรับนะคะว่าเราเข้าสู่โลกของออนไลน์หรือโลกดิจิทัลแล้ว
ต้องตามให้ทัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็ต้องยอมรับนะคะ คือหลาย ๆ ท่านที่ไปคุย เนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกมันคงไม่เร็วขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้มั้ง
อืม underestimate ไปหรือเปล่าตรงนั้น
ใช่หรือว่าแบบอะไรเงี้ยแต่เราต้องดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เราเริ่มใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยเราจะถูก
ค่ะ
ก็เรียกว่าผลักดันโดยกลุ่มคนที่เป็นวัยรุ่นกลุ่มคนรุ่นใหม่ใช่ไหมคะจากนั้นมันก็จะพฤติกรรมคนมันจะแผ่กระจายไปเรื่อยๆมันก็จะตอนนี้เราก็จะเห็นกลุ่ม
ค่ะ
Baby Boomer ซึ่งแบบ 50 plus เนี่ยก็มีสมาร์ทโฟนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็เริ่มเล่นไลน์เหมือนกัน
ค่ะ
มันก็เริ่มอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมเราเนี่ยจะถูกตามไปกับพวกกลุ่มคนรุ่นใหม่แบบนี้นะคะแล้วก็คือวิถีในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยถ้าเรามองรอบๆตัวเราจะเห็นว่าวิถีการใช้ชีวิตมันเป็น digital life จริงๆคือเรากำลังมองด้วยซ้ำว่าเด็กรุ่นใหม่จะมีความสามารถในการสื่อสารทางภาษากายน้อยลง
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นเทรนด์ผู้บริโภคเนี่ยเราสังเกตเขาเป็น อย่างนี้แล้วคือมองไปทางไหนก็เห็นเนี่ยคงจะถึงเวลาที่ต้องปรับตัวแล้วล่ะค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่ลินคะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไปนะคะกับยุคที่เรียกว่า
ค่ะ
globalization นะคะไม่ว่าอะไรต่างๆที่อยู่รอบโลกเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้โลกเรามันเล็กลงนอกจากนี้พฤติกรรมผู้บริโภคก็กำลังจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยทุกคนก็จะมีมือถือแล้วก็จะแชทกันซะมากกว่าซื้อของก็จะเริ่มซื้อของออนไลน์มากขึ้น
อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ใช่ไม่คุยกัน ใช่ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องปรับตัวนะคะดูปิดท้ายราคาทองสั้นๆตรงนี้นะคะคือในตลาดโลกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทองมีการปรับลดลงต่ำกว่า 1,400 อีกรอบนึงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดนั้น Gold Spot ก็เริ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะแต่ว่ายังไม่ผ่าน 1,400 นะคะอยู่ที่ 1,385 เหรียญ63 เซนต์ขึ้นมา 0.19% นะคะแล้วก็ทองในบ้านเราเข้าใจว่าได้รับอานิสงส์จากบาทที่อ่อนจริงๆน่าจะลงแต่ก็ไม่ลงเช้าวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเช้าวันนี้ราคายังคงเป็นราคาคงเดิมนะคะกับราคาปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่
ค่ะ
20,100 บาทต่อบาททองคำแล้วก็ขายออกอยู่ที่ 20,200 บาทต่อบาททองคำ
ค่ะ
ส่วนทองคำรูปพรรณนะคะรับซื้อไว้ที่ 19,814 บาทต่อบาททองคำแล้วก็ขายออกอยู่ที่ 20,600 บาทต่อบาททองคำโค้ดที่
อืม
Gold Spot 1,387 เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็คือราคาระดับที่คุณอ๋อยได้รายงานไปเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็เงินบาทค่ะ30
ค่ะ
บาท 70 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐโอ้โหบาทนี่31นี่น่าจะได้เห็นเร็วๆนี้เหมือนกันนะอ่อนค่าเร็วมาก
อืม ค่ะ ใช่ค่ะแต่ ถูกต้องนะคะแต่ที่น่าติดตามก็คือราคาน้ำมันนะคะเจอบาทอ่อนแบบนี้จะมีผลอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาวิเคราะห์กันค่ะ
ค่ะ